นี่ครับด้านหลัง ของเราก็จะเป็นไม้ไม้ยืนต้นต่างๆ แล้วก็เป็นไม้ดอกนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกนำมาปลูกไว้ในสวนของเราเพื่อที่จะ ล้อมออกถึงเวลา ที่จะ สร้างรายได้แล้วครับ ก็คือ มันเข้าขายตัวของเขาเองได้ก็คือเขาออกดอกละ สวยงาม ฟอร์มสวยอ ดอกจะออกปีหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ แต่จะเขาจะอยู่นานนะครับ สีสันจะอยู่นาน แล้วก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ทรงจะพุ่มขึ้นไป ไม่สูงมากนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร ประมาณนี้ไม่เกินนั้นนะครับ ก็เป็นไม้ที่ใช้ดอกเป็นหลักนะครับ และสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ บริเวณทั้งหมดเนี้ยเราจะล้อมออก เหลือไว้ แค่บางชนิดที่เราต้องการเป็นไม้มรดกให้กับ ลูกหลานของเราที่เหลือจะล้อมออกหมดครับ ไม้ขุดล้อมเนี่ยที่เราปลูกไว้บริเวณเนี้ยแล้วก็คือเราปลูกที่ๆกัน แต่ไม้หลักก็คือจะเป็นมะลินะครับซิลิโคเต้ พาราซันโตสเนี่ยสองปี นี่ก็หน้าสามละนะครับ ต้นสูงมากแล้วก็ออกดอกแล้วนะครับพาราซันโตสเยอะมากครับ เราจะล้อมออกไป ให้น้องไป อยู่พื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็ไปโชว์ตัวนะครับ ต้นไม้ที่ มีดอกสวยแล้วก็ทนนะครับ เอาไปปลูกหน้าบ้านท่านเนี่ย ล้อมไปปลูกสัก สี่ห้าต้นหรือสิบต้นหรือแล้วแต่จะกี่ต้นก็ได้ครับ ส่วนของเรา มีเพียบเลย นะฮะวันนี้ก็เลย ให้ทีม มืออาชีพเข้ามาล้อมให้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะล้อมสดได้เลยนะครับ ไม้ชนิดนี้นะฮะพาราซันโตสพอเราล้อมออกแล้วเนี่ย ทีมงานก็ จะสังเกตว่าเขาจะตัดใบนะครับลิใบออกทำไมถึงลิใบออกเพื่อไม่ให้ตายใช่ไหม
ใช่ครับ มันดูดน้ำเลี้ยงครับ
อ่าไม่ให้มันดูดน้ำเลี้ยงก็คือการคายน้ำก็คือในช่วงแรกต้องเอาใบออกครับ แล้วก็พอเอาไปปลูกแล้วเขาจะแสกใบอ่อน เองนะครับ อย่างต้นนี้ก็สีแดงครับ ดอกจะเอาไว้นะฮะดอกเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ ดอกก็จะเอาไว้เลยเอาเฉพาะใบออก พอไปปลูกก็พร้อมเลยครับเขาก็จะเจริญเติบโต ไปได้เลยนะฮะ ดอกเขาค่อนข้างจะทนอยู่ได้นานนะครับ ก็เป็นไม้ล้อม อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับสำหรับ สายป่านะฮะก็จะเป็นไม้ป่าที่มีดอกชัด ชื่อพาราซันโตสนะเติบโตในประเทศไทยดีมากครับและสวยงามมากครับ น่าปลูกอีกต้นหนึ่งใครสนใจมาที่หน้าสวนเลยครับ มีที่นี่มาเลือกต้นได้เลย ไม้ที่สวนของเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ นำน้องนะครับมาปลูกที่สถานที่ที่มันแบบ ที่เขาควรอยู่ เพราะว่า เนี่ยอยู่ที่สวนคนละฝ่ายมาสองปีแล้วทุกต้นเลยนะครับ ประมาณสองปีก็ได้เวลามาเจริญเติบโตที่นี่มาสร้างความร่มรื่นความสวยงามที่บริเวณนี้
ป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน อาหารน้ำใส ไหลลงเป็นลำธารหมู่สัตว์น้อยใหญ่มีบ้าน มีอาหารมีการสืบพันธุ์ สงวนรักพื้นป่า วันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลัง ยั่งยืนคืนกำไรงาม
ไม้ที่เลือกปลูกวันนี้ก็สามชนิดครับ ก็จะมี พาราซันโตส ดอกสีขาวครับต้นนี้ ดอกสูงชะลูดและสวยฟอร์มสวยมากๆครับ ดอกสีทองตอนนี้ดอกสีขาว ต้นแรกจะเป็นดอกสีแดงครับ ต้นที่สองก็จะเป็นตระกูลคอเดียครับ ดอกสี สีส้มนะครับ เอ่อเป็นไม้ที่สวยอีกครับเป็น ไม้ ชื่อซิลิโคเซ่ครับ คือเขาเป็นไม้โตเร็วอ่ะ พอเราไม่ได้ไม่ได้ค้ำเขาในช่วงแรกให้มันเข้าสู่ขึ้นไป ก็จะโน้มพอโน้มปุ๊บ ถ้าต้นไม้เนี่ยเขาก็จะ เอ่อเกิดกิ่งใหม่ขึ้นไปครับผมก็จะดูความสวยแปลกตาพอมันโตขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวสูงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แล้วจะออกดอก ออกดอกเป็นทวายครับ เป็นประมาณสามครั้งนะครับ ปีละสามครั้ง ก็จะมีปีหนึ่งที่เอ่อมีช่วงหนึ่งที่ที่มันออกเยอะ แล้วก็สองตัวก็จะออกน้อยหน่อยนะครับ เป็นต้นไม้ ประจำจังหวัด กาญจนบุรีแต่เราปลูกที่ แปดริ้ว แต่ต้นมันต้นเขาสวยก็เลย คือต้นตะแบกขางนางครับ ครับนี่ต้นตะแบกขางนาง ต้นลิงง้อ ต้นจะลำต้นจะขาวสวยและสูงชะลูดสูงเลยนะ สูงมากๆ แล้วก็สวยมากๆ พอ ผ่านไปสักสองสามปีเนี่ย เราใช้ไฟส่องขึ้นไปจะสวยมากครับ ต้นตะแบกขางนาง ปลูกเสร็จแล้วครับ ทั้งหมด สิบแปด ต้นนะครับ ก็จะใช้น้ำมันไม่เยอะมากครับ ใช้เป็นน้ำก๊อกธรรมดาเลยต่อท่อ พี อี เจาะ เอ่อ หัวน้ำหยดนะครับ หัวเนี่ยเป็นหัว หัว
ป่าป่าคือหัวใจ
นะครับ
ธรรมชาติอันสดใส
แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ
ช่วยชุบชีวา
กระจาย
ให้ยัง
นะครับกระจาย ไม่ต้องให้มันเข้าไปออกไปไปเยอะมากครับ
พื้นดินของ
ประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกอัดน้ำให้เต็มที่ครับ ยังไงก็ติดครับ เป็นไม้ทุกชนิดเนี่ยบางครั้งเนี่ย
คือลม
บางอย่างติด ติดง่ายปลูกง่าย บางอย่างก็ปลูกยากนะครับ คน ปลูกไม้ล้อมอยู่ในวงการไม้เขาจะรู้กันว่า บางชนิดได้ปลูก
คือ
ติดเลย ขุดแล้วปลูกเลย บางชนิดเนี่ยต้องขุดแล้วหมักไว้นะครับ แล้วก็มา
ช่วยชุบ
ปลูก จะมีหน้าปลูกหน้าแล้ง ปลูกหน้าฝนอีกต่างหากนะครับ แต่ว่า ต้นไม้สามชนิดที่เรามาปลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพาราซันโตส ตะแบกขานาง แล้วก็ ซิลิโคเต้เนี่ยก็จะติดได้ดีนะครับ จะมีสี่สีนะครับ เพราะพาราซันโตสจะมีสองสี สีขาวกับสีแดง แล้วก็ ต้นต้นต้นลิงง้อหรือตะแบกขานางก็สีขาวเหมือนกัน สีขาวย้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีสีสีส้มก็คือต้น ซิลิโคเต้ครับ เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะครับ อย่างเงี้ย เรา เพิ่งขุดวันนี้ครับ แล้วก็ รีใบออกดอกเหลือไม่เป็นไรนะครับ ดอกนี้ก็สามารถเอามาเพาะพันธุ์ได้อีกนะครับ ไว้เจอกัน แปลงหน้า ว่า เราจะเอา น้องๆที่อยู่ที่สวนเนี่ยไปเจริญเติบโตที่จังหวัดไหน มาคอยลุ้นดูกันครับ